สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมพาเบิ้งสวนเกษตรผสมผสานผมนะครับพี่น้อง ซึ่งก็อยู่บ้านสวนผมนี่ละพี่น้อง อยู่บ้านสวนผมเพชรอยู่นี่นะครับบ้านแล้วก็ขุดสระปลูกต้นไม้นะครับ พายางเบิ้งจักรอบนะครับผมว่ามีอย่างนี้ครับอยู่ในสวนผมนะครับพารีวิวนะครับพี่น้อง เป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับปลูกหลายๆอย่างอยู่นี่ครับ สร้างบ้านสวนอยู่กลางทุ่งนาบ้านหลังเดียวนะครับแล้วก็เฮ็ด ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกไม้ผลไม้ป่าปลูกเต็มเลยนะครับ อยู่นี่นะครับผมขุดสระ สระกับพื้นที่หนึ่งไร่นะครับสระพื้นที่หนึ่งไร่นะครับพี่น้อง ความลึกประมาณสี่เมตรนะครับ สี่เมตรถึงห้าเมตรนะครับความลึกนะครับลึกแห้งนะครับสระหน่วยนี้นะครับพี่น้อง ขอบสระกับปลูกบักเป็นบักพร้าวน้ำหอมนะครับแบบนี้นะครับพร้าวน้ำหอม ผึ่งลงปลูกไปนะครับพี่น้องนี่ ผึ่งลงปลูกไปก่อนเขานาฝนมาหันนะครับผ่านมานะครับ บักพร้าวน้ำหอมสี่สิบห้าต้นนะครับรอบสระเลยนะครับผม บักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับก้นจีบก้น ก้นจีบต้นเตี้ยนะครับผมสี่สิบห้าต้นนะพี่น้องผมปลูกไว้นี้นะครับ เห็ดอยู่นี้ ค่อยๆเห็ดไปเรื่อยๆนะครับเห็ดกับพ่อกับแม่นะครับผมมีพ่อกับแม่เพิ่นค้ำเห็ดซอยนะครับ นี่ครับปลูกบักพร้าวน้ำหอมแบบนี้นะครับพี่น้อง กำลังงามนะครับใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปกับใส่เทาไปนะครับผม กำลังขึ้นงามๆนะครับ ไก่สิเบิดหนาฝนแล้วนะครับหมดหนาหนาวเขาออกห่วง แล้วนะครับช่วงนี้นะครับผมต่อไปก็ต้องได้ใส่โซลาร์เซลล์แผงนี้นะครับ จะใส่แผงนี้รดน้ำต้นไม้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้บ่ได้ใส่เลยนะครับผม ไม่ได้เปิด รองน้ำใส่ในครัวเรือนเดือซื้อนะครับ นี่ครับกำลังงามขึ้นนะครับพี่น้อง พาหอมก้นจีบต้นเตี้ยนะครับ สร้างผลแล้วครับพันธุ์บ้านแพ้วนะครับเพิ่นว่าพี่น้อง ปลูกอยู่สี่สิบห้าต้นนะครับ โซนเป็นบ้านอยู่ผมนะครับ ถ้ายางเบื้องข้างล่างนะครับ อ้อมไปเลยนะครับผม ต้นกำลังงามขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ต้นกำลังงามขึ้นผุดอ้อมไปนะครับ รอบสระเลยนะครับผมสี่สิบห้าต้นนะครับ ปลาก็ขึ้นให้เห็น ช่วงนี้ใกล้สิเบิดหน้าฝนนะครับ ก็ต้องดูแลกันช่วงหน้าแล้งไปให้ระบบน้ำให้เพิ่นอีกนะครับ อ้อมไปนะครับโซนบนนี่นะครับพี่น้อง ไล่ไปแต่พี่ครับดอกแค่ ขึ้นมาก็เจอดอกแค่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองยาวไปเลยนะครับผม ประมาณสิบสี่ต้นนะครับสิบสาม สิบสี่ต้นนะครับน้ำไม้สีทองนะครับพี่น้อง นี่ แม่นเบิดนะครับนี่น้ำไม้สีทองนะครับนี่ เริ่มแต่หันเลยนะครับพี่น้องนะ ยาวมากครับปุ่น ประมาณสิบสี่ต้นนะครับพี่น้องกำลังใหญ่กำลังงามนะครับ งามแห้งนะครับ กับขี้เหล็กก็ได้ปลูกนะครับนี่ปลูกไว้ได้กินยอดแล้วครับขี้เหล็ก ต้นใหญ่แห้งนะครับนี่ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับ เพราะว่าต้องการร่มเงาด่วนๆนะครับต้นนี้ปลูกง่ายสุดแล้วนะครับผม ผู้ใดเฮ็ดเกษตรอยากปลูกปลูกขี้เหล็กนะครับพี่น้อง เนี่ยร่มเงาทันทีนะครับผม เนี่ยแป๊บเดียวใหญ่ก็มูล่ะพี่น้อง ปลูกพร้อมเขาไปเด้ปลูกพร้อม ปลูกม่วงไปเด้ ใหญ่เร็วกว่าหมู่ใหญ่ครับ เดินนี่ก็เพิ่งเอาหญ้าออกไปนะครับพอดีเลี้ยงงัวอยู่บ้านนะครับ ก็เลยต้องเอาไว้ให้งัว นะครับเดี๋ยวปรุงคดีก็เอาไว้อีกนะครับเดี๋ยวปุ๋ยมาใส่ไว้ตัดให้งัวครับเดินนี่ให้เฮ็ดหยังนะครับ อนาคตบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ปล่อยเป็นพื้นที่โล่งก่อนนะครับผม โซนรอบสระก็ปลูกต้นบักม่วง นี่บักขามป้อมนะครับผู้ฝุ่นนะครับโซนฝุ่นก็ปลูกไม้ผลครับ เป็นบักเงาะ เป็นบักเงาะเป็นบักละมุดไปนะครับผม กระท้อนก็มีนะครับนี่ โซนข้างบ้านโซนนี้ครับพี่น้อง ย้อนเสียงเนี้ยนะครับขอโทษขออภัยพี่น้องครับ นี่ กล้วยหอมทองนะครับ หอมทองไว้ฝั่งนี้เลยครับพี่น้อง หอมทองไว้เลาะบ้านนะครับ นี่ก็เป็นกระท้อนนะครับกระท้อนน้อยใหญ่นะครับผม ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ นี่ครับแบบนี้พี่น้องเป็นบักเขียบหนัง เขียบหนังเกษตรใหญ่นะครับพี่น้อง ปลูกเงาไป บักเขียบนี่ก็ประมาณยี่สิบต้นนะครับปลูกอ้อมบ้านไปยี่สิบต้นเลยนะครับผม ปีหน้าอาจจะได้กินน้อยแล้วนะครับพี่น้อง มันปลูกง่ายครับใหญ่เร็วครับ ส่วนโซนข้างนอกนะครับเป็นต้นคูนนะพี่น้อง นี่ต้นคูน กำลังใหญ่กันนะครับปลูกได้เดือนกว่าที่สองเดือนแล้วนะครับ ช่วงหน้าฝนมังหันนะครับฝนตกน้ำๆมังหันนะครับ ต้นคูนนะครับนี่ ปลูกไว้รอบตัวบ้านเลยนะครับผม ฟังนี่ครับแล้วก็ มันออกไปผุนนะครับผม เป็นต้นคูนไปนะครับ ปลูกหลายแห้งนะครับพี่น้องกาไปเอาลมเงาเพิ่นนะครับเพราะว่าฟังตะเวนตกนะครับ ให้ลมมาใส่ตัวบ้านจะบ่ฮ้อนแห้ง นี่ครับต้นคูนแบบนี้นะครับ ผักเม็ก ผักเม็กก็ได้ปลูกได้ครับนี่ เอาพันธุ์มาปลูกนะครับผมผักเม็กก็ปลูกหลายต้นนะครับเกือบยี่สิบ เกือบยี่สิบต้นนะครับ กล้วยหอมทองมันกำลังใหญ่ ต้นดอกไม้ต้นพุทธรักษา นี่นะครับกำลังงามขึ้นนี่พี่น้องเบิ้ง นี่ มันเอาเขี้ยใหม่ออกให้เพิ่นต้นคูนผม ครับหลายครับปลูกไปนี่ครับนี่ยาวไป เพียบเลยนะครับ พายางไปเบื้องส้นข้างหน้าบ้านนะครับ นี่ ละมุดนะครับนี่ ละมุดพี่น้องกำลังแตกยอดขึ้นงามนะครับ ละมุด ปลูกปะปนกันไปนะครับบักขามนะครับบักขาม บักขามสมหน่วยใหญ่บ้านเฮาแหละครับพี่น้อง นี่ ปลูกปนๆกันไปนะครับ จะปลูกเอาลมเงาเพิ่นครับเดินนี่ให้มันเป็นลมเงาดีๆนะครับบรรยากาศหน้าคตนะครับ เป็นลมเงา มันมีห่มนะอยู่เลยนะครับผม ต้นท่วมหัวไปแล้วนะครับไง บ่มีห่มอยู่นะครับจำเป็นต้องเฮ็ดแบบ หาต้นไม้มันเป็นลมเงามาอยู่ฝั่งตะเวนตกนะครับบังแดด หลักๆบักพร้าวผมมั้งครับหลักๆนี่เป็นสวนบักพร้าวเลยนะครับอยู่นี่ บักพร้าวเนี่ยหลายแห้ง วงน้ำไม้สีทองประมาณสิบสี่ต้นนะครับผม น้ำไม้สีทองเลยครับนี่ กิ่งตอนเพิ่นนะครับ ซื้อมาปลูกปลูกเพี้ยนยากนะครับผมซื้อมาปลูกหลายอยู่ ก็รอดหน่อยให้กันนะครับผมก็ตายไปกับมี บักเขียบ หน่อยหนาบ้านเฮาเหรอครับพี่น้อง เป็นบักขามป้อมนะครับ ขามป้อมพันหน่วยใหญ่เหรอครับพี่น้องเบิ่งนี่ ขามป้อมต้นใหญ่แล้วนะครับ มีประมาณเจ็ดแปดต้นได้ครับขามป้อมนะครับผม บักพร้าวก็ปลูกปนๆขึ้นมาบ้างนะครับ ผักติ้วพี่น้องผักติ้ว ผักติ้วกำลังงาม ได้เก็บกินแล้วครับผักติ้ว อืม บกม่วงกำลังงามขึ้นนะครับผมงาม สวนกำลังเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็สิเฮ็ดมาฮอดซุมื้อนี้ได้พี่น้อง ครับผู้ใดเบิ่งคลิปผมก็เก่าอยู่นะครับผมค่อยๆปลูกค่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆนะครับ เบิ่งพัฒนาการของ สวนเจ้าของผมเบิ่งผ่าน YouTube ตลอดนะครับผมเบิ่งยามใดผมก็มีความสุขนะครับ ใบอิหยังเขาเอิ้นใบชะมุงบ่ครับนี่ ปลูกหลายๆอย่างปนกันไปครับพี่ เบิ่ง ต้นใหญ่แล้วครับ นี่มันลำไยผมครับนี่ ลำไย ขามป้อมก็งามครับฟังนี่ที่ได้กินก้อนหมูแล้วครับขามป้อม สะเดา สะเดานะครับผมแล้วก็บักพร้าวยกสดลางไปนะครับ บักพร้าวนี้อยู่รอบสระเลยนะครับผม ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งดูๆว่าหันนี้หกแห้งนะครับก็จะมาเคี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้า ออกแล้วครับทางเลาะสาตรงเกี่ยวมือนะครับพี่น้อง ม่วง ขามป้อมนะครับ บักพร้าวก็กำลังงามครับพี่น้อง ต้นงามแล้วนะครับ กำลังแทงยอด ผมย่านโรคมาลงเพิ่นอยู่ครับย่านให้กันนะครับแต่ว่า ค่อยๆดูแลรักษาไปค่อยๆเบิ่งไปครับ เพราะว่าแถวนี้บ่มีสวนบักพร้าวเลยครับบ้านผมบ่มีป่าบักพร้าวเลยนะครับผม ต้องเฝ้าระวังตลอดเวลา ต้นนี้เป็นไผ่ได้บ้างครับพี่น้อง ไผ่กิมซุ้งนะครับ ไผ่ปลูกไว้นะครับพี่ ไผ่กิมซุ้งนะครับ ออกนอได้กินแล้วครับว่างหนาฝนมังหันฝนตก นอใหญ่แห้งครับพี่น้องออกนอลองมาซิมเบิ้ง โอ้แซ่บอยู่ นี่ครับ ไผ่กิมซุ้ง ปุ่นครับเขตชายแดนพุ่นญี่ปุ่นนะครับพี่น้อง นี่ต้นมัง ต้นมังก็เก็บไว้นะครับมันเป็นลมเงาดีแห้งนะครับพี่น้อง นี่เป็นแดนนะครับแดนอีก หน้าหนึ่งนะครับเป็นแดนเพิ่นไปนะครับ แล้วผมก็เฮ็ดอยู่พี่อยู่จากแดนไป ประมาณห้าหกเมตรได้นะครับผม บ่ได้เฮ็ดไปไกลแดนเพิ่นนะครับ เป็นไผ่กิมซุ้งนะครับ มะพร้าวผมลงเหลืออยู่นี่ครับพี่น้องนี่ ปลูกไว้ใกล้ๆไผ่นี่ โอ้กำลังนี่งาหักนี่มาตักแซวกัน บ่รู้มันเป็นหยังครับมันเป็นใบแบบนี้ออกมาพี่น้องเบิ่ง ไปคุยๆออกมาเสยนี่ บ่รู้เป็นโรคหยังหรือเปล่า ส่วน ต้นน้อยเพิ่นอยู่ล่างนะครับผม มีต้นใหญ่ต้นน้อย ปะปนกันไปนะครับใหญ่บ่ทันกันก็มี หน่อยใหญ่นะครับพี่น้อง ตะไคร้ผมปลูกรอบสระเลยนะครับตะไคร้ ตะไคร้นี่หลายแห้งครับพี่น้อง ปลูกไปกันดินสุดน้ำนะครับ ถึงเจ้าของกินนี่กินบ่เบิดเอาไปกินบ่ครับหลายคักหลายเนี่ยตะไคร้พุ่น อ้อมเลย อ้อมมาฮอดพี่แล้วครับพี่ ตะไคร้บักพร้าว อ้อมเลยนะครับผม บักม่วงเนี่ยเป็นพันธุ์อื่นนะครับฟังนี่บ่แม่นน้ำไม้ที่ท้องนะแต่ว่าปลูกหลายแห้งนะครับบักม่วงก็เลย นี่ครับไผ่กิมซุง ใหญ่ขึ้นงามเลยนะครับ สะเดา ครับสะเดา สะเดาใหญ่เลยนะครับนี่ สะเดาแบบบ่ขมอ่ะพี่น้องผลใหญ่กว่าหมู่เลยนะครับ นี่ครับเข้ามานี่เย็นสบายเลยนะครับพี่น้อง พื้นที่ขุดสระกับถมที่เฮ็ด ปลูกต้นไม้ผมเนี่ยเบิดไปไร่หนึ่งนะครับ ส่วนเฮ็ดบ้านก็เบิดไปอีกไร่หนึ่งนะครับ บ้านผมไปขุดที่มาจากล่างมาถมเฮ็ดบ้านอีกไร่หนึ่ง รวมแล้วเป็นสองไร่นะครับเฮ็ดเกษตรอยู่นี่สองไร่นะครับถมที่เฮ็ดอยู่นี่นะครับผม ต้นมะขาม กำลังงามขึ้นนะครับ ไผ่กิมซุง เบิดนี้นะครับ ประมาณสิบกอได้นะครับผมเลี้ยงมานี่นะครับสิบกอพี่น้อง ประมาณสิบกอได้นะครับ บะขามนะครับนี่บะขาม มะกอกพี่น้อง มาปลูกไว้นะครับได้พอได้หยังมาแต่ก็มาปลูกไว้เรื่อยๆนะครับ ใบเพิ่นน่าจะเป็นโรคครับผมว่านี่ เผา ตั้งแต่แทงยอดอยู่เด้ครับ แทงยอดอยู่ เบิ่งก่อนว่าเป็นโรคหยังครับที่พี่น้องหูพี่น้องทัก คอมเมนต์บอกได้เด้อครับ ดูเป็นโรคหยัง เห็นอยู่สองสามต้นครับเป็นแบบนี้ ยูคาลิปตัสเกิดเองครับนี่ที่เดี๋ยวออกอยู่ จะตัดออกอยู่งำ บักทันสามรส บักพร้าวผม ปลูกตะไคร้บักม่วงพี่ หลายๆอย่างครับผสมผสานไปอยู่นี่นะครับพี่น้อง บักขาม เบิ่งครับ งามนะครับพี่ต้นใหญ่ครับ ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งเร็วๆเลยนะครับผมคลิปนี้ ต้นใหญ่งามขึ้นนะผมม่วงท่วมหัวไปแล้วพี่ ให้มันมีแนวอยู่แนวกินเต็มสวนนะครับพืชระยะยาวระยะสั้น ก็ค่อยๆเริ่มมาปลูกไปเรื่อยๆนะครับ เผากำลังนี่ หลักๆบอกเผาผมขอให้ได้กินจัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีครับพี่น้อง ม่วง หลักๆบอกเผาบอกม่วงนี่ เป็นพืชระยะยาวของผมนะครับอยู่สวนนี้นะครับบอกเผาบอกม่วง กับไผ่กิมซุงนะครับเป็นพืชระยะยาว มะขามป้อมนะครับ ขี้เหล็ก นะครับ พืชระยะสั้นมันมีกล้วย มีต้นแค่นะครับพวกพวกนี้นะครับพวก ตะไคร้ใบบุกหูดพวก ผักอีตู้นะครับผมเป็นพืชระยะสั้นผมก็หลายนะครับปลูกอยู่นี่ ครับออกมาโตบ้านนะครับ บ้านก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมไม่อยู่กับพ่อนะครับ กล้วยหอมทองผมต้นใหญ่งามครับ นี่น้ำดอกไม้สีทองนะครับ อันนี้สายยางคือเอา ปั๊มมาจากน้ำหมดนะครับแผงโซลาร์เซลล์อยู่หันปั๊มน้ำผุนมาใส่นะครับมาหดน้ำต้นไม้มาใส่ มาใส่กับมาใส่นี่นะครับนี่น้ำมันก็ ใสอย่างที่นะครับ เป็นน้ำใส่นะครับใส่ในห้องน้ำพร้อมกันนะครับ เปิดเส้นนี้เต็มก็หิวไปในห้องน้ำนะครับหิวไปใส่ ในห้องน้ำไปนะครับพี่น้อง ท่านมีน้ำบาดาลท่านมีไฟฟ้านะครับ อยู่จังสี่ไปนะครับพี่น้อง นี่ผมบดสุดไปนะครับผม ไปตู้แล้วหอมๆนี่พี่น้องมันเบิดสุดไป กำลัง เดี๋ยวสิเพี้ยนปลูกมาอยู่นะครับ โซนนี้ก็เป็นกล้วยไปนะครับเป็นกล้วยเป็นข่าตะไคร้ นะครับผมข่าขิงกระชาย ปลูกนะครับเลี้ยงกันไปเลยนะครับพี่น้อง มีส้นหลังของน้ำไปนะครับปุ่น นี่ต้นบักหมี่นะครับต้นบักหมี่ หมี่พันธุ์ใหญ่ๆแหละครับพี่น้องมีหนังใหญ่ ครับเอาไปพันธุ์ดีๆมาปลูกครับอยู่นี่ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่องบ้านสวน Channel นะครับผมช่องน้องไม้นะพี่น้อง ค่อยๆให้เกษตรผสมผสานอยู่นี่ไปนะครับเป็นวัยรุ่นเห็ดสวนนะครับพี่น้องครับ บางคนไปหาเหรียญหาเที่ยวผมบ่ได้ไปไสนะครับมักเฮ็ดเกษตรครับ อู้ปลาขึ้นพี่น้องเลย ปลาไหลดี มีแต่ปล่อยอย่างเดียวครับเพราะเอาขึ้นกินจักเทียเลยครับปลา ผมว่าปล่อยปลานิ่นมีแต่ ผมว่าปล่อยตัวซ้ำฝ่ามือนี่ครับผมปล่อยลงนี่ เกือบยี่สิบตัวนะครับ ปล่อยลงประมาณปีที่แล้วตอนขุดแล้วไม่ไหม้ผมครับตอนนี้น่าจะเต็มสระนี่แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ลาพี่น้องไปเพียงซ้ำนี้ครับผมท่านผู้ชมท่านไหนรับชมเบิ่งจบก็ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อเฮงๆรวยๆ ท่านทุกคนที่เบิ่งอยู่คลิปนี้ครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณสวัสดีครับ